วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิ้มกับโตโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาก็ตุ๊กแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาก็ตุ๊กแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต จู่ๆมันก็หันมายิ้ม
ต้องขอโทษแขกทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคครับ เราจะรีบแก้ไขให้เร็วที่สุดครับ ขอบคุณครับ
Con los terroristas. Con los terroristas.
เหี้ยขำอ่ะ